สวัสดีครับลุงเขียววิธีอีสานครับผม มื้อนี้ลุงเขียวสิมาหาตกเบ็ดปลาเข็ง หาตกเบ็ดปลาก้าพี่น้อง มื้อนี้หากุ้งบ่ได้ลุงเขียวก็เลยเอาเหยื่อเดียนครับผม นี่เหยื่อเดียนเป็นเบ็ดเข้าเงาครับผมมาหาตกนั่นนี่แหละครับผมน้ำปลาน้ำหมูเหนียวนี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องในห้วยท่าข้าง พอมื้อนี้ฝนตกอากาศอึมครึมพี่น้อง แดดแน่ฝนแน่ตอนนี้ก็ยังดิ้นซอกแซกซอกแซกอยู่พี่น้อง ลุงเขียวก็เลยสิมาตกเบ็ดนี่ครับผม นี่ครับผม ลุงเขียวมาตกเบ็ด ใส่ตกเบ็ดเหยื่อเดียน นี่พี่น้องตกเบ็ดปลากาตกเบ็ดปลาเข็งพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ลุงเขียวก็เสียวลุงพี่น้องเอาเบ็ดลงก่อน นี่พี่น้อง ลุงเขียวก็เสียวเบ็ดลงกว้างครับผมนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ลุงเขียวถูกเหยื่อเดียนครับผมนี่พี่น้อง นี่เบิ้งดีๆครับผม นี่ครับผม เบ็ดปลากาปลา เข็งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ไปกับติดตามครับผมติดตาม ลุงเขียวเสียวเบ็ดลงก่อนพี่น้อง ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผมติดตามครับผม นะครับพี่น้อง ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่พี่น้องนี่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 ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว นั่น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  ได้ไปแล้วพี่น้องดึงยุ่นพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับเห็นบ่เห็นบ่ดึงอยู่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ครับผม ถ้าเห็นปลาอย่างเด้อพี่น้องบ้านนี้ นี่พี่น้องดึงอยู่พี่น้องดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่พี่น้องเดี๋ยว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 ของ เขียวเขาตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้อง นี่ครับนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกล้องพี่น้อง นี่ครับ มันสิดูดก้อนพี่น้องมันสิดูดก้อน นี่ครับผม เดี๋ยวลุงเขียวสุกขึ้นพี่น้องลุงเขียวสุกขึ้นดึงอยู่พี่น้องดึงอยู่ ท่านหนูครับผม นี่พี่น้อง ดึงอยู่พี่น้องดึงอยู่ พี่น้องพี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เอาถุงมาพี่น้อง นี่ครับผม เห็นมาหนึ่งแต้มพี่น้องปลาเข็งครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเห็นมาหนึ่งแต้มแล้วพี่น้องหาทกเบ็ดปลาเข็งปลาก้าหน่อย นี่ครับในหัวไก่ข้างห้อง ครับผม นี่ไปตรงพี่น้องมาถึงแต้มแล้วครับผมนี่ นี่ครับผม ครับผม โอ้กำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้น บอลโอ้โหพี่น้อง เดี๋ยวลุงเขียวเสียบเงี้ยพี่น้อง ใส่ปีก่อนพี่น้องใส่ปีก่อน นี่พี่น้องใส่อยู่หมองเก้าอีกครับผม พี่น้องนี่ ติดตามนะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้หรือบ่ได้ครับผม นี่ครับผมก็ติดตามกันไปเรื่อยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเขียววิธีสารนะพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวสิพาพี่พน้องหายังให้พี่น้องเบิ้ง ไปทางใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยไปทางใดก็เป็นตาของเอียงกะหวงหามไปหมดกะหากินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ลุงเขียวก็เลยได้มาถกเบ็ดปลากาไปเข็งให้พี่น้องเบิ้งนี่พี่น้อง ว่าสิมีหรือบ่มีก็จังไดก็ติดตามครับผม ครับผม เนี่ยพี่น้องบรรยากาศ อันนี้ก็หลังจากลุงเขียว ใส่ไว้นี่นะพี่น้องจังน้อยลุงเขียวยังสิมายามอีกครับผม ก็พาพี่พี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆกันพี่น้อง พุ่นละใส่ไว้ก็ยามใดยังสิมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมกับพา พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้ยถึงบ่หันฝนตกดินโดนนี้ยังดินแสงแสะแสงแสะแสงแสะอยู่พี่น้อง โดนนี้ก็ว่าเป็นแดดออกจักน้อยครับผม นี่ครับผมลุงเขียวก็ใส่ถกเบ็ดเงียเดียนนี่แหละครับผม ว่าเฮาหากุ้งหาหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็มีกุ้งมีหยังมามันก็กินดีอยู่พี่น้อง นี่ครับผมมีกุ้งมีปลาดุกขอกมาเสียบมันเป็นปลาตองปลาดังเขาได้พี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้ลุงเขียวก็เลยใส่เงียเดียงกันครับผม นี่ครับผม ก็เบิ่งบรรยากาศยามมีเลยครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในอุ้มไผ่ครับพี่น้องบอกได้อากาศมันเท่ากับนั่งเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเนาะ ก็ฝาก พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมา กะวิจากโลกจากไผ่แล้วก็มาหาถกเบ็ดหาใส่เบ็ดตึกแหนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม นี่ก็เบิ่งบรรยากาศไปเลยครับผมนี่ จังน้อยลุงเขียวยังสิมายามอีกครับผมใส่ใบนี่แซ่จังน้อยครับพี่น้อง ไม่นั่งเฝ้าเพิ่นหรอกครับผมจังน้อยก็จังสิกลับมายามครับผม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวก็ใส่ไว้โดนเตือแบบพี่น้อง ลุงเขียวสิมายามกันครับผม อันนี้สิมายามก่อนมันห้อยมันดึงเบ็ดลงไปอยู่พี่น้อง นี่ครับโอ้ห้อยดึงเบ็ดพี่น้อง โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่ แต่ว่าตัวนี้ตายพี่น้อง นี่ครับผม ตายไม่ไหมอยู่พี่น้อง ใส่ไว้เป็นชั่วโมงพี่น้อง นี่ครับผม มาสองแต้มพี่น้อง นี่ครับ แต้มที่สองครับผม ตัวนี้ โอ้เขาเลิกพี่น้องเขาเลิก นี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้อง นะครับผม มาสองแต้มพี่น้องมาสองแต้ม นี่ครับ ได้มาสองตัวปลาเข็งครับผม นี่ครับผม ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ลุงเขียววิถีอีสานนำ มื้อนี้ก็มาหาตกเบ็ด ก็ได้สองตัวพี่น้อง นี่ครับผม ก็ทันได้ค่ำดอกพี่น้อง ก็สิหาไปเรื่อย นี่ครับผม มาสองแต้มครับผม ก็หาใส่ปีกเดียวกันพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ เสียบนี่ก่อนพี่น้อง เสียบนี่ก่อน โอ้ มาสองแต้ม เป็นจั่งใดมาสองแต้ม สุดยอดคือเก่าพี่น้อง นี่ครับผม หาเดียงก่อน หาเดียงก่อน นี่ครับผม โอ้ เสียบเหรียญที่เข้าเลยพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ไว้ที่เก่าเลยพี่น้อง ฮอดค่ำมันสิบ่ได้หลายอยู่ติพี่น้อง ปลาเข็งน้อยก็ได้ ตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ แต้มกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาสองแต้มแล้วพี่น้อง ได้มาสองแต้มแล้ว <coughs> ครับผม ครับผม ใส่ไว้นี่เลยพี่น้อง อีกน้อยลุงเขียวก็จั่งสิมายามอีกครับผม เฮาก็ใส่ถิ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ทางพุ้นก็แดดออกแล้วพี่น้อง บาดนี้บ่หันตากฝนตกดิน <laughs> ก็รอครับผม ติดตาม พาลุงเขียวสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกิน หาตื่มกันไปเรื่อยพี่น้อง มันต้องได้ละ วางหาหกตัวนี่ คันบ่ได้หาหกตัวก็ได้มาแล้วสองแต้ม ซ้ำสิกินเนี่ยก็พอได้กินแล้วครับผม กะไปพี่น้อง รอจักหน่อยก่อน ยังเฮาจั่งสินั่นอีกครับผม